หยุดผมร่วงจากฮอร์โมนแบบไม่ต้องพึ่งยา อาหารเสริมจากธรรมชาติคือตัวช่วยสำคัญที่คุณต้องอึ้ง มีหลายคนถามมานะครับว่าทำไมกิน saw palmetto แล้วเนี่ยแต่ผมยังร่วงอยู่ คุณต้องอย่าลืมว่า DHT เนี่ยมันบุกเข้ามาในร่างกายของคุณอะได้หลายทางนะครับ เพราะฉะนั้นการกินอาหารเสริมแค่ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะยังไม่ให้ผลที่ดีที่สุดนะครับในการรักษา ต่อไปนี้คือ 5 อาหารเสริมนะครับที่ทำหน้าที่ในการบล็อกเจ้า DHT นะครับผมซึ่งแต่ละตัวทำงานคนละแบบกันเลยนะ แต่บอกได้เลยว่าเสริมฤทธิ์การได้โคตรดี มาเริ่มต้นที่ตัวแรกกันเลยนั่นคือ saw palmetto นะครับผมหรือสารสกัดจากปาล์มเลื้อย ตัวนี้นะครับถูกใช้มายาวนานในอเมริกามันก็ทำงานคล้ายๆเจ้า finasteride เลยก็คือไปบล็อก 5 alpha reductase นะครับผมเอนไซม์สำคัญที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนเจ้าเทสโทสเตอโรนให้มาเป็น DHT นั่นเองเหมาะสำหรับคนที่เริ่มผมบางกลางศีรษะหรือผมบางบริเวณด้านหน้าที่เป็นวอปิโนเอ็มและไม่อยากเริ่มกินยา finasteride เพราะกลัวเรื่อง side effect หรือในผู้หญิงบางคนที่มีภาวะผมบางจากกรรมพันธุ์ก็สามารถลองเริ่มกินตัว saw palmetto ได้นะครับตัวที่2 beta-sitosterol นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสารสำคัญจากถั่วเหลืองเมล็ดฟักทองนะครับการทำงานไม่ให้เจ้า DHT เนี่ยเข้าไปจับกับรากผมได้โดยตรงนั่นเองกินเสริมไปกับเจ้า saw palmetto ได้เลยนะครับผมตัวที่3 pumpkin seed oil นะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นน้ำมันสกัดจากฟักทองโดยตรงนะครับส่วนใหญ่จะสกัดเย็น pumpkin seed oil เนี่ยจะอุดมไปด้วย zinc phytosterol จากธรรมชาตินะครับตัวนี้ทำหน้าที่ในการยับยั้งการสร้างเจ้า DHT ได้ที่สำคัญเลยตัวนี้สามารถลดความมันนะครับผมซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญในการกระตุ้นการทำงานของ DHT ตัวนี้เลยเหมาะมากๆคนที่มีหนังศีรษะมันนะครับผมมีปัญหาเรื่องรังแคหรือผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับผมตัวที่ 4 ชื่อว่า Artisafe นะครับผมตัวนี้เป็นสารสกัดจากทั้ง grape seed zinc และ polyphenol นะครับผมเป็นสารสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ลดการอักเสบแบบลึกถึงรูขุมขนได้เลยแล้วช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปที่หนังศีรษะได้เป็นอย่างดีทำให้เหมือนรากผมของเราได้ทั้งพักและก็ซ่อมแซมไปในตัวมันเองที่สำคัญเลยยังมีกลไกในการบล็อกการสร้าง DHT ไปพร้อมๆกันด้วย ตัวนี้จะเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่ใช้ยาแล้วยังไม่ผลหรือคนที่มีรากผมอ่อนแอรากผมฝ่อและไม่ตอบสนองต่อการกินเจ้าอาหารเสริมตัวที่หมอพูดมาข้างต้นนะครับสามารถกินเสริมเข้าไปได้เลยนะครับทำควบคู่ไปกับการทำหัตถการ PRP หรือการฉีด exosome ครับผมได้จะช่วยให้รากผมของเราฟื้นฟูได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับตัวที่ 5 ที่ชื่อว่า Arnica Apple นะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจากแอปเปิลสายพันธุ์พิเศษจากอิตาลีนะครับตัวนี้ก็อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลที่สูงมากๆนั่นเองมีความสำคัญในการลดสารที่ไปทำให้รากผมของเราหยุดงอกไปกระตุ้นให้รากผมของเราสร้างเส้นผมใหม่ขึ้นมาได้เร็วขึ้นหนาขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำการปลูกผมมาเราเริ่มมีผมเส้นใหม่ขึ้นเนี่ยตัวนี้ทำให้ผมของคุณโตไวขึ้นรากผมของคุณแข็งแรงขึ้นนะครับก็ยังสามารถกินได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยนะถ้าหมอจะสรุปให้เข้าใจแบบง่ายๆอีกทีนึงครับ saw palmetto คือตัวปิดสวิตช์การสร้าง DHT beta-sitosterol คือตัวป้องกันไม่ให้เจ้า DHT เข้าไปที่รากขุมขน pumpkin seed oil ช่วยลด DHT ที่หนังศีรษะแล้วลดการอักเสบและลดความมันให้กับหนังศีรษะตัวที่4 Artisafe นะครับช่วยในการฟื้นฟูรากขนที่อ่อนแรงนะครับผมลดการอักเสบแล้วก็ลดการสร้าง DHT ไปพร้อมกันตัวที่ 5 คือ Arnica Apple นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยปั้นเส้นผมใหม่ให้โตได้ดียิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับจะหยุดผมร่วงคุณต้องล้อมปัจจัยในการเกิดผมร่วงได้ให้ครบทุกขั้นตอน ถ้ารักษามายาวนานแล้วยังอยากได้คำปรึกษาทักข้อความมาได้เลยครับผมทางแบรนด์ DRO เราพร้อมที่จะช่วยตอบคำถามและในการเลือกสรรอาหารเสริมที่เหมาะสมกับคุณเริ่มฟื้นฟูให้รากผมกลับมาแข็งแรงและกลับมางอกงามได้อีกครั้งนะครับผมไปพร้อมกันนะครับ